ความเคลื่อนไหวการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสอง ที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา มีกระแสข่าวออกมาว่าทางเจ้าภาพค่ะ ได้มีการตัดสินใจที่จะบรรจุหมากรุกเขมรเข้าชิงชัยในการแข่งขันในครั้งนี้ด้วยค่ะ ซึ่งหลายชาตินะคะก็ไม่ได้ออกมาคัดค้าน เพราะเหมือนมันเป็นกีฬาประจำชาติที่เจ้าภาพมีสิทธิ์ที่จะบรรจุเข้าแข่งขันเพิ่มได้ค่ะ โดยทางกัมพูชาค่ะ ได้ตัดสินใจถอดหมากรุกสากลที่นานาชาติได้แข่งขันออกจากซีเกมส์ในครั้งนี้ค่ะ โดยมีแค่การแข่งขันหมากรุกเขมรเท่านั้น โดยจะมีทั้งหมด หก เหรียญทอง และหมากรุกจีน หก เหรียญทองเท่านั้นค่ะ สร้างความแปลกใจให้กับทุกคนเป็นอย่างมากเลยค่ะ โดยหลายชาติค่ะไม่คุ้นชินกับกฎกติกาหมากรุกเขมรนะคะ ขณะที่ฟิลิปปินส์ก็ได้ออกมาบอกว่าไม่เคยรู้จักกีฬานี้มาก่อน ซึ่งชาติที่ตอบรับการเข้าแข่งขันในครั้งนี้แล้วนะคะ ได้แก่ ไทย เวียดนาม กัมพูชา ลาว เมียนมา และฟิลิปปินส์ ส่วนทางด้านมาเลเซียและอินโดนีเซียกำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันหรือไม่ค่ะ สำหรับการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสอง นี้นะคะ จะทำการแข่งขันระหว่างวันที่ ห้าถึงสิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ เบื้องต้นค่ะ การแข่งขันจะมีทั้งหมด สามสิบหก ชนิดกีฬา และชิงชัยกัน หกร้อยแปด เหรียญทอง ถือว่ามากที่สุดในประวัติศาสตร์กีฬาอาเซียนเลยค่ะ